เกิดอะไรขึ้นเมื่อ Minecraft มันมี Tower Defense ใน Roblox ก็ไม่ต้องถามเลยว่าเงินผมเอามาจากไหนพันสี่นะครับ โดยการที่ผมใส่โค้ดไปแล้วก็เข้ากลุ่มต้องล้างเกลือไปก่อนนะครับ โดยการที่เราต้องไปสุ่ม เดี๋ยวเราจะล้างเกลือไปก่อนทีนึงนะครับ ตาม step ปุ๊บ อืมไข่สีน้ำเงิน ไม่รู้ดีหรือเปล่ากูว่าดี โอ้ยเหี้ยผมกดสิบครั้ง หมาทีนึงหมาป่าโอ้เอ้ย มึงได้หมาอีกตัวหนึ่งมึงไม่ใช่แล้วเนี่ย นะโอ้ยยังดียังดี ดีก็เฮียแล้ว เราไปเล่น อันนี้ก่อนนะโอ้ระดับกูต้อง extreme แล้วเปล่า ไปเหลือเอา extreme ไปก่อนไหม extreme กูอยากเจอ extreme มา แล้วเล่นยังไงอะ มอนออกทางไหนอะนี่ หมากัดซอมบี้ speed ได้ไหม speed คูณสองเราจะมันกดยกเลิกยังไงวะกด C โอเค อัปเกรดไปก่อนนี่เพื่อความแน่ให้กับน้องหมาของเรา สตีฟไม่น่าเก่งนะครับเอาออกไปก่อน โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยกูไม่ใช่ละกูไม่ใช่ละ เออเฮ้ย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 ไม่ไม่อย่าทำอย่างนี้ อุ้ย อุ้ยเกือบไม่รอด ต่อไปเราจะวางซอมบี้ตัวหนึ่งเพื่อความไม่ไม่ใช่ซอมบี้อะไรวะวางหมาอีกตัวหนึ่งเพื่อความชัวร์นะฮะชิวอยู่นะครับอันนี้ยังชิวอยู่อัปเกรดไปสวยเฮ้ยไหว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 อย่างนี้ไหวกูบอกเลยอย่างนี้ไหวนี่กี่ wave เนี่ยสิบหก wave ปึ๊บปึ๊บปึ๊บยังไงยังไงอัพแล้วอัพแล้วยังไงต่อไอ้เหี้ยหลุดเยอะเลย สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ววางไปก่อนสแปมไปก่อนนะฮะสวย ระวังหมาอีกตัวนะครับนี่ triple หมา โอ้ยคงกระดูกไม่เท่าไหร่ชิวๆนะหมาชอบกินกระดูก ไหวไหวไหวอย่างนี้ไหวนะฮะ เนี่ยโคตรชิวครับนี่เราเล่น Tower Defense มาเยอะแค่นี้กลัวอะไร เลือดเหลือห้าสิบนะครับตอนนี้ชิวๆวางหมาอีกตัว หมาแล้วน่าจะเป็นตัวแบกนะตอนนี้เขาหมาน่าจะดูโอเคสุดแล้ว อืมได้อยู่แค่นี้ชิวนะครับโอ้ยตังเราขึ้นไวมาก โอเคเราวางหมาอีกตัวนะฮะจริงๆระยะมันกว้างมากนะผมน่าจะวางไกลๆกว่านี้ ครับ มันกดคีย์ลัดและอัปเกรดปะกดตัว E เหรอไม่ใช่ ไม่รู้อัปเกรดไปก่อนนะเฮียเดี๋ยวหลุดพอเรามอนเยอะแล้วมันหลุดง่ายนะครับต้องระวังอันนี้ เดี๋ยวระวังหมาตรงนี้ดีกว่าวางไกลๆจากที่อื่นเลยเพราะว่าระยะมันกว้าง ดูดิเฮียโคตรขี้โกงเลย อุ้ยไอ้เฮีย creeper มา creeper เป็นบอสนะทุกคนอย่าบอกนะมันระเบิดมอนกูร่วงอ่ะ เฮ้ยชิบหายแล้วไอ้เฮียปุ่มปิดเสียงมันอยู่ไหนวะ ไอ้เฮียมีปุ่มปิดเสียงด้วย ครับ แค่นี้เองเหรอ เรามอนนอนทางไหนอะ โอ้ยได้อยู่ วางตรงนี้ว่าน่าจะคุ้มที่สุด โอเคเพราะว่ามันจะได้กินกับตรงนี้ด้วย จริงๆน่าจะวางเว้นออกมาหน่อยน่าจะดีกว่าเอ้ยไอ้เหี้ยมอนเอาสองทางสวยแล้วสวยแล้วอันนี้สวยของจริง ชิบหายไม่โดน สวยของจริงครับอืม เฮียลืมไปมอนเฮียผมไม่ได้สังเกตว่ามอนออกสองทาง เราจะเล่นกันตรงนี้นะฮะนี่เล่นกันตรงนี้ แล้วเราอัปเกรดระยะจะได้กว้างนี่ อันนี้ก็ช่วยลดทรัพยากรได้นิดนึงครับสามารถแบบเขาเรียกไงอ่ะมอนจะได้ไม่หลุดง่าย ไอ้เหี้ยกูไปกด auto skip นี่หว่าโอ้โหลืมอืมสวยสวยมอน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 ไม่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 เอาอย่างนี้สิ สวยของจริงครับ ได้อยู่ ได้อยู่ มาดีฮะ อืมอัพ max ตัวหนึ่งเชียร์เราจะย้ายตัวนี้ครับให้มันคุ้มๆหน่อยมาเอาตรงนี้แทนตรงนี้ระยะมันถึงอยู่แล้วเนาะ ได้อยู่อย่างนี้ชิวๆนะครับปล่อยจอยได้เลยก็เฮียแล้วเราจะเพิ่มความท้าทายในการเพิ่ม speed นะครับเป็นคูณสอง อยากลองปรับคูณสามอ่ะ โอ้ยปรับได้ด้วยอ๋อไม่ให้มันเสีย Robux โอ้โหทำไมมันปรับคูณสองแล้วมันดูลำบากกว่าเดิมวะ แต่ตัวเราน่าจะตีไวขึ้นนะฮะ มันเขาเรียกว่าไงมันมีลุ้นอ่ะง่ายมันมีลุ้นนะเราปรับคูณสองอันนี้ไหวชิวนะครับ wave แปดมีซอมบี้สองตัวได้อยู่จริงๆมันน่าจะมีเวลาบอกนะครับว่าแบบอันไหนมีมอนไหนยังไม่มีมอน อืมไอ้เหี้ย แมปดีคุณภาพเหี้ย Minecraft เหลี่ยมเป็น Minecraft โอเคทุกคนเราจะเพิ่มความท้าทายในการเปิด auto skip นะครับนี่ เดี๋ยวเราพอพอดีกว่าเฮียกูว่าไม่ใช่ละซอมบี้แม่งเยอะ โอเคเราจะขายตัวนั้นกัน มาตรงนี้ แล้วก็จะลองมาวางสตีฟนะผมไม่รู้สตีฟมันโกงหรือเปล่านะต้องลอง ยังมอนหลุดพอดีนะต้องลองโอ้ยสตีฟโคตรกากเลยแม่งเลยก็ลองมาหลายตัวนะครับจะได้รู้ว่าอะไรเก่งไม่เก่ง ไม่ไหวเนี่ยทำไปเล่นไป ทำไมมอนมันออกเยอะจังวะเฮียไม่โคตรเวอร์เลย นะได้อยู่นะฮะ โอเคแล้วก็วางสตีฟมันสแปมสตีฟ ผมว่าแค่นี้น่าจะไหวนะลองเปิด auto skip ไหม ไม่ไม่น่าใช่ความคิดที่ดีนะเยี่ยมอนเยอะอ่ะลองลอง จริงๆสตีฟน่าจะสตีฟเก่งกว่าไอ้ตัวนี้อีกวะอ๋อไม่ใช่มันพร โอ้ยทำไปเล่นไปไหวอะเนี่ยบอสสลาม creeper ไปไหนละ คลิปเอาเฮีย creeper ไม่อยู่ อ๋อเออตอนนี้ผมไม่เห็น creeper เลยหรือ creeper มันตายไววะตอนนี้ หรือไหวชิวครับตอนนี้โอ้โหอะไรมาไม่ไหวครับ บอสสลามก็มาเถอะอ๋อนี่มันดูได้นี่หว่าเฮียลืมไปผมไม่ได้สังเกตอะ ถือว่าชนะไวมากนะ เฮ้ยแล้วกลับล็อบบี้กันมาตาม step ถ้าเราเราอินอะไรนะเล่นจนครบมันก็จะได้ของตามนี้นะครับมาน่าจะมีแค่นี้นะทุกคนโอเคจริงๆมันมีแพ็คเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบเก้าเพื่อซื้อแพ็คนี้ครับแต่ว่า เราจะเก็บตังค์ซื้อได้หรือไม่ซื้อได้เป็นไปได้ก็ซื้อน่าจะคุ้มกว่าการที่เอาไปนั่งสุ่มนะครับแต่ไม่แหละเราจะลองกัน โอเคตอนนี้ตู้เราอยู่ที่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเวลามันรีอ่ะอันนี้มันจะหายด้วยหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นผมเลยไม่ค่อยกล้าสุ่มอะไร ไม่เป็นไรเราจะลองลองหาของโกงๆกันนะครับโดยการที่ เอาไงเดี๋ยวกด skip เลยดีไหมเอาไอ้เหี้ย skip ต้องซื้อ game pass ดิ เอาไม่ต้องล้างเกลือแล้วไปเลยดีกว่า นี่ครับมาแล้วครับสีน้ำเงินเข้มมามา werewolf นี่กดลองกดคีย์นะครับเพื่ออาจจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์โหเหี้ย อุ้ย มาว่ะมาว่ะ ผมมาครับอืมมาแล้วดวงดวงกูมาละ อือหืออืมอ๋อมันต้องงี้ดิวะ ปุ่มโอ้โหไม่ครับเรียบร้อยครับหมดโอเคต่อไปเราสุ่มได้อีกสิบทีนะครับโดยการที่เราจะสุ่มไปเลย
Two thousand years later.
โอเคสรุปก็คือตังค์หมดไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไรผมว่าผมไม่แน่ใจว่า เอ็น พี ซี ทำอะไรนะอาจจะเป็นตัวฟาร์มก็ได้ครับอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้ยเราสามารถรับอันนี้ได้ด้วยนี่หว่าอุ้ยมี part ด้วยเว้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง โอเคทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเป็นการเหมือนที่เรามาสาธิต map map ใหม่อาจจะไม่ใหม่เพราะเราเห็นมาพักแล้วโอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์ก็แชร์ subscribe คลิปหน้าให้ผมไปเล่น map อะไรหรือพิมพ์บอกมาได้นะครับถ้าอยากให้ไปเล่น map อะไรโอเคเจอคลิปหน้าทุกคนไปละบุย